สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะพัสดุนะคะ นี่นะคะจากร้าน We Love เออ We underscore Love Squishy Shop นะคะ นี่นะคะ เรามาแกะกันเลย นี่นะคะลุ้นกันว่าจะได้อะไร ลุ้นไหมคะทุกคน เดิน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 ตึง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 อะไรเอ่ย จริงจริงจริง จริงจริง นี่นะคะเป็นมะนาวของ ซาชิแล อ่านถูกไหมก็ไม่รู้นะคะ นี่นะคะ เป็นจัมโบ้มะนาวจัมโบ้นะคะ นี่ slow มาก ดูสิ slow มากเลย นี่นะคะ กลิ่นนะคะหอมเลมอนมะนาวมากค่ะ มัน slow มากเลยนะคะเนี่ย จะทำแพ็กเกจให้มันแบบไม่ยับก่อน นี่นะคะเป็นแบบแพ็กเกจมันน่ารักมากเลยนะ ดูสิ น่ารักมากเลยนะคะ Jumbo Squishy Do not eat นะคะ eat เรามาแกะกันเลย นี่นะคะคือแพ็กเกจของมัน ซาชิแลนะคะ ซาชิอิแล นะคะ นี่ Jumbo Squishy Do not eat แพ็กเกจของมันน่ารักมากเลยนะ แพ็กเกจใหญ่นะคะ เรามาดูตัวสกุชี่ นี่คือตัวสกุชี่ดูบีบแค่นิดเดียวก็ slow แล้ว กลิ่นหอมมะนาวมากเลย อู้ slow มาก นี่นะคะ โอ้ย อือหือหอมติดมือเลย อุ้ยหอมมากเลย slow ด้วยนะคะ แบบ คุ้มที่คุ้มในราคานะคะ ดูดิใหญ่มากเลยนะ ใหญ่กว่ามือเราอีกนะคะเนี่ย อืม slow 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 หอมมาก อันนี้นะคะอาจจะมีรอยนิดนึงเนาะ แต่เนื้อนุ่ม slow มากเลย กลิ่นก็ยังหอมมากเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ channel เราด้วยนะคะ เอ่อ กิจกรรมนะคะกำลังจะครบแล้ว เราจะประกาศแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย